ไอ้นี่ว่าปอบดิเฮ้ยเดี๋ยวไอ้จับมันได้สองสามตัวได้ชัวร์สามตัวสามตัว
มาเจ้าอะ
เฮ้ยนี่หัวสลิงสูใส่กันอยู่เด้เดือดเลยเนี่ย
รถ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  เอา
เอากูเป็นมูกู
ยังยืดเยอะป่ะนี่
เหลือเหลือสองตัวสองตัวนายหมอกเสาไฟอ่ะ สูยคนมายิงคิวอ่ะน้ำใหม่ดีว่ะสูไรดีเลย
โอ้ โอ้ยใจเจ้ากับพ่อไอ้ชื่อเลยเนาะ
เพราะว่าจะลัง
ร้อยล้ำแหมพิมพ์ผิดเอาเดี๋ยว ครับ บักร้อยล้ำมัน เป็นผู้ใดอ่ะ
เฮ้ย
บักร้อยล้ำนี่กูว่า
เรือบอกลอยล่ำวะ
มันเป็นคนตัดอ้อยเก่าเด้
อาจจะตัดอ้อยนะไอ้ไก่มีมีมีลอยล่ำอ่ะ
เออ ตัดร้อยล้ำเลยแหละแม่นร้อยล้ำจากบาทบ่เดี๋ยว เออ
ไหนไปร้อยตัดอ้อยเขานะลอยล่ำ
<laughs> ม่วนจนเมื่อยบ่แล้วเตี๋ย เออตก เมื่อยแต่ม่วนที่บอกอ๋อดีแล้วแหละ ม่วนฮะ ม่วนจนเมื่อย
ไปไปถอดหูฟังเล่นนะไอ้ไก่
เอาเลยเอาเลยแล้วแต่สะดวก ที่คุยภาษากับคุยบ่ว่าดอกนั่นเราก็จะไปลงเขาหลายกันพระลำ
ปั่นมึงวันแจกที่เล่นเกม
เพื่อนพิมพ์ไอโฟนมัน พิมพ์เองไอ้บูลลี่ตีว่าบ่ ตัวพิมพ์ถึก ตัวพิมพ์ยังสั่นได้ก็อ่านทั้งทีว่าไอ้บูลลี่เสย ตัวพิมพ์ลอยล้ำสิอะไรอ่านพันล้ำก็สิว่าไอ้เป็น เบี่ยงเบียนความจริงตัวเนาะแม่นบ่ล่ะ แม่นไอ้ก็ต้องอ่านให้มันถูกต้องไอ้ถูกแล้วล่ะแม่นตัวตัวพิมพ์บ่ถูกตัวตัวผิดนะอ่า ตัวต้องพิมพ์ให้ถูก
ไอ้ไก่บ่ดีนะ
แม่นตัวพิมพ์บ่ถูกไอ้อ่าน ตามตัวพิมพ์แน่ ไอ้ก็บ่ผิดเด้
เป็นน้ำโทรศัพท์มือถือของกูบ่
เฮ้ยอยู่ใส่เฮ้ยพี่ตัวบ่เฮ้ยไปไปซัว
ใส่ใส่
ตกมาอยู่แรงไดซี่ครับผมตกมาไดซี่ พี่ครับแจกเพชรหน่อยอ่ะบ่ครับผม แจกสักแปดแสนเลยนะนี่ ได้ไปได้ไป
ของกูเป็นเป็นแต่ย่ำกี่กี่ตลอดแหละ
อ่ามันเป็นย้อนคลิกสล็อตแล้วมันก็เลยแหละ ว้ายขอดึงนะ แสบดักมาแล้วเกมนี้ ซิมบ้าบ่เปิดไมค์มันบ่ บ่เปิดหรอกแอน มันบอกว่าทั้งคุยผู้สาวเรียนไปพร้อม <laughs> ทั้งเล่นทั้งคุยนะแบบค่าสายสิไหม สมัยมัน ไหลเลยสมัยมันไหลเลยครับ
ก็
เออมันไหลมันไหลสมัยนั้น ตอนบอกหาหาไม่ได้บอกผู้ใดไง ว่ากับบ่ได้บอกผู้ใดหรอก
พูดบักดาเมจซอก ขาดเ
โอ้ยยังอีกกว่าหนึ่งอยู่สู ไอ้มีสโคปซีนะขาตั้งพามาที่เอามาเอาน้ำใหม่เลยเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
ครบเลยเนาะเอาวะโคตรตัวโอ้
เออบุกตัวนะบุกตัวนะ
ขาตั้งขาตั้งเอาวะเนี่ยทำแหละจับสามกับพี่เอาเรียกเอาตัว มากันไหนสวย ไปเขาวงเอา ไปไอ้เขาวงแล้วไปปีม้าเนี่ยเข้าไปค่อยไปค่อยไป ตายตาย
ตอนนี้ก็เป็น บริษัทรักษาเป็นทีม
เฮ้ยทำไมมีตัวเฮ้ยยี่ห้าเนี่ยโคตรตึงว่ะไอ้แรงแกนเก้าอ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมองเสาไฟมองเสาไฟมีตัวอีก แกนเก้าแกนเก้าแกนเก้า
ที่เด้ที่เด้
ที่สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์หลังเสาไฟ
พบศัตรูแล้ว
สวย เบิดเลยวะ
เด้เลยบ่
เบิดเลยเบิดเลย
ได้ปะได้ปะ
นั่นละโซบหน้าตัวละพัดแล้วมันขี่รถเข้าไปสองโซบพุ่นอ่ะ
ได้ปะ
มองมองก้อนหอดสะพานน่ะหลังเสาไฟน่ะนะ สองสองโซบไปเก็บรถนะตาลายเดี๋ยวนะเก็บ นี่ยังวะเออนั่นแหละนั่นแหละ เออพอเลยแม่นแม่นนายจะเล่นแกนนะมีนะแม่นได้บึงจากโซ่งแล้วแต่ว่ามันตึงแล้วมันก็สู้ไอ้ว่าอะไรล่ะที่นั่น
มีโป้มีโป้
แม่งโคตรตึงเลยเมื่อกี้
โป้หนึ่งหนึ่งมีแล้วบ่
อ่า เกือบแพ้ได้เมื่อกี้
เป็นโป้หนึ่งไงใกล้เอาบ่นะ
บอยเล่นเสียบดากว่ะ เอ้าตาลายอยู่หรอวะ โอ้ยตาลายอยู่นี่ตอนนี้ ไอ้มาโดดมากันเล่นที่ครับผม บ้าจุ้ยสวัสดีครับ
เอา ไป
เข้าไปครับ โอ้ขวดแมวเอ้ยว่ามันต่ำแมวยังวะ ว่า ไปแล้วไปแล้วดีป่าเลยไปแล้วเนี่ย เอาวกกันนะเอาวกกันนะ
ไปเลย ไปเลยไปเลย โอ้ได้ยิงคนอยู่นี่
มาค่าอยู่ไหนหลังเสาไฟบักปอบเนี่ย
เราอยู่คนเดียวเลย
ว่าไปก็สั่นหนีก่อนก็มันที่ขายวะ ไปดีกว่าว้ากูอยากตายดีดีกว่าไปหามูดอก
ต้องการประกอบที่ดีวะ
ว่าอยู่กับมูดีกว่า
ไอ้ไก่นะโรงงานไอ้ไก่ไปแล้วตัวนึงอ่ะโคตรเจ็บเลยพี่
อยู่ไหนอะ เดี๋ยวบักปอบเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต่ำมันได้สองสามตัวได้ชัวร์สามตัวสามตัว
หน้าเจ้าอ่ะ
เบิดบ่เบิดบ่
โอ้ที่ตึงว่ะ
เบิดเบิดเบิดอ่ะ
เจอที่ตึงเจอที่ตึง
นี่
นะ
เดินตรงเดินแยกอะพี่เกมนี่คันว่าเดินแยกบ่ได้กิ้วอ่ะ
ไอ้พลัมฟังพีไอเห็นอยู่หมอสลิงพุ่นน่ะ
ดาวยังดาวเนี่ย
ฟังพี่ฟังพี่ไอเห็นตัวตัวตัวนึงตอนไอ้ชี้ไก่มา ขันว่าเป็นบักดีหรือเปล่า
มันจะเดียวกันว่า
โว้ยโว้ยไม่ชุบกันยี่เทิงพุ่นไอ้นะนี่มีหลายอยู่
ต้องตายอยู่นี่ตัวนึง
แรงแกนสี่พันหกครับขันคืนแกนอ๋อติดโควิดแต่ผมติดด่ากันนะว่า เฮ้ยนี่หัวสลิงสูใส่กันอยู่เนี่ยเดือดเลยเนี่ย
รถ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  เอา
เอากูไอ้มูกู
เล่นพี่เล่นพี่เล่นพี่
ข้างหน้าข้างหน้าพี่สองตัวได้ชัว ได้บ้างทั้งได้บ้าง
ปั๊บปั๊บมือ มา
ไม่ตายหมดวะ
ไป
พบศัตรูแล้ว
ไปเไป
เบิดป่ะ
ไปไล่ไปแล้ว ทางเจ้าไป
เดี๋ยวห้างไอ้ยี่บอกปอบเนี่ย ทำทรงตึงนะ
ไอ้นี่ว่าดีจะไปไป
เรียบร้อยได้ป่ะโอ้โหเสียบดากนะบอกเลย ไอ้มีซิปอยู่อันนึงนะให้เอานะ
ไอ้ลิงไอ้ลิงมาใส่ ทำพอกัน
เออเออคนมีอะไรเอากูละ
แต่ในโรงงานนี่
สามตัวสูอยู่พีก
ที่พี่ไม่ตัวบ่
เฮ้ยอยู่นี่ขี้ออกมานอกหมอกเลย
เรื่องที่เดียวป่ะนี่
เหลือเหลือสองตัวสองตัวนายหมอกเสาไฟอ่ะ
โรงเรียนไป
โอ้ยคนมายิงคิวอ่ะน้ำใหม่ดีป่ะสูไรดีเลย
โอ้โอ้ยใจเจ้ากับพ่อไอ้ไปชื่อเนาะ
ไอเอิญบ่มีผู้ใดมาหาไอ้สูกูอยู่ที่บ้านได้ไปใส่อยู่เนี่ย
เอาบ่มันตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยผู้ใดมาไอ้ก็เอิญอยู่เด้พี่อยู่เพื่อ พุ่นมึงเอายิงเอายิงเอาสูมึงมาเรียนมาหาไอ้อีกนี่สูกูดบักหลายเมียง
นี่ใส่
อีตายแล้ว คิดว่าบวกเตรียมทุกคนป่ะสันอ่ะบวกเตรียมไป ได้ได้อยู่หรอกได้อยู่หรอก เสียบดากคือเสียบแดกบ้าช่วยตรงไหนวะครับ เสียบดากพี่มันก็มันก็ชูดแล้วเมื่อกี้ เออเสียบดากเวลสามนะ โคตรตุ้ยโคตรตุ้ยยังวะ เอาอีกบ่เอาอีกบ่ถังอ่ะ
ถังมันเบิดแล้วถังมันเบิดแล้ว
สวยเอาเอาเอาเลยนะสันนะเอาเลยนะได้คิดว่าได้บ่สัน ทุกคนได้ยินเสียงไอ้บ่วะตรงนี้
เออแบบ
เฮ้ยถังบังพัง
ไอ้มามาถังลงโรงงานก็ได้
ถังที่พูดกันได้ไปไปไป
ไอ้แกมาถังโรงงานไปนะ
กำลังไปไป อย่าอย่าเฝ้ายิงนะสูเด้อ
เดี๋ยวฝ่ายิงมันเบิดเด้อ
มากับไผ่เนี่ยมันโอ้ มากับทีมงาน หามแหล่ ไว้ได้อยี่ดอกได้ยี่ดอก
ยืนสองคนเลยยืนสองคนเลยยืนสองคนเลย
สองเลยสองคนอีกครบเลยเนี่ย
ไอ้ไก่มา
แลนอยู่แลนอยู่ ดีแล้วดีแล้วยัน
เอาถังเอาถัง
ทุกอย่างต้องซอยเหลือกันด้วย ดีแล้วดีแล้ว
เอาไปลงไฟฟ้าวะ
คิดว่า
เขาล่ำจบเกมนี้อย่างกว่าเลยแล้วพี่ไปธุระแป๊บนึง
เปิดเมียนทีไปรถ เหลือตัวตัวสองตัวเด้อ อยู่ข้างในแหละไอ้ว่ามันหลีอยู่ข้างในแหละ ตลาดเอ็มซีครับผม ตึงแท้ นั่นเนี่ยเนี่ย
ไปสามตัวสามตัวไปสองตัว
เอาเลยเอาเลย
พี่น้ำข่อยพี่น้ำข่อยตู้ซุปตู้ซุป
เทิงฝ่ามีอยู่วะเดี๋ยวนะ มันเฝ้าบ้านเลยตัวสู
มันมันไม่ซุปกันแล้วมันซุปกันแล้วมันซุปกันแล้ว
เทิงฝ่าตรงนี้แหละตัวนึงอ่ะ
ยิงมันยิงมัน
เทิงฝ่าตัวนึงนะเห็นนะ
ถือเขี้ยวถือข้านี่ก็ฟันหัวแตกไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้กูละดึงมาถึงโอ้หลากมาลงเลยว่ะ
ป้าเรื่องป้า
พบศัตรูแล้ว
ทั้งฟ้าถูขาได้อีพี่ปอบอ่ะ
เขาจ้าเองเขาจ้าเองใกล้เขาจ้าเอง
จัดเลยสันนะดีแล้วดีแล้วนะ จัดเลยจัดเลยมันเรียนมาหาไอ้นะพันล้ำเนี่ยเอาแม่แม่รู้แล้วมันเรียนมาฟังพี่แล้วห้องน้ำแดงพันล้ำเนี่ยเนี่ยอีปอบเนี่ยไอ้กำลังหลอกล่อมันอยู่ มันเขาว่าพี่เราพันเพียเพียเพีย มันเรียนยอดสอดกลับตู่เลยเพียมันอยู่ไหนพันล้ำ
โอ้เจ้าคือบ่บอกข่อย
เนี่ยไอ้บงยิงมันนะเว้ยพันล้ำมันยิงไอ้พันล้ำ
ผู้ชาย
เนี่ยอยู่ทำไมเลยเดี๋ยวมันยิงไอ้อยู่ <laughs> ไอ้บงยิงมันเนี่ยมึงมึงมันเห็นมันไม่เห็นไอ้
แล้วมาแล้ว
<laughs> เอาไปพันล้ำเอาได้ใจเอาเนี่ยอีปอบดิเอาได้เลย
<laughs>
<laughs> สวยสวย
นั่นเป็นบอสที่หลังก็เป็นยังไงอะตุ้มตียังไงวะ
เพิ่นว่าเพิ่นใส่หยาเพิ่นสิลี่เฮาดิ้งไหนบ่น่ะเอ้หยาอื้ออยู่ กดไลค์มาพี่น้องกดไลค์นะครับ
โอ้ยใจใจสิบหาจิ้วไปเนาะ
อืม
หาจิ้วไปเนาะ
ไอ้นางยิงอยู่หม่องเดียวอ่ะ ดีแล้วดีแล้วครับ